ตกลงที่ดินแปลงเนี้ยคุณจะขายให้ฉันเท่าไหร่คะ
ผมบอกคุณแล้วไงครับ ว่ายังไงผมก็ไม่ขาย
ทำไมอะถ้าคุณขายให้ฉันนะฉันจะให้ราคาคุณอย่างงานเป็น10 เท่าเลยนี่ไหมคุณหยุดฟังฉันก่อนได้ไหมเล่า จะหยุดทำไมไม่บอกกันนะ
ก็คุณเป็นคนบอกให้ผมหยุดไม่ใช่เหรอครับ ผมก็หยุดให้แล้วไง
อี เสื้อผ้าฉันเปื้อนหมดแล้วอะ
ผมจะบอกคุณครั้งสุดท้ายนะครับ ไม่ว่ายังไงผมก็ไม่ขาย เข้าใจนะครับ
เข้าใจแต่ ช่วยพาฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนได้ไหมล่ะ
ได้ครับ
คนอะไรเนี่ย ใส่ชุดไหนก็สวย
ชุดนี้ดูดีที่สุดแล้วเหรอคะ
ครับ ชุดนี้ที่บ้านผมก็ดูดีที่สุดแล้วอะ เป็นชุดของคุณย่าผม บ้านผมไม่มีผู้หญิงนะครับ
ขอบคุณนะคะ ใส่ชุดนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ รอชุดที่ใส่มามันแห้งก่อนแล้วกัน
พี่แน็ก เสี่ยบอยกำลังมาซื้อข้าวเปลือกอ่ะพี่ไปช่วยดูให้หน่อยดิ
ได้สิ
ไป
ไป
ข้าวเปลือกของเองเนี่ยฉันให้เต็มที่เลย กิโลละ5 บาทโอเค
โหเสี่ยฉันขอเพิ่มอีกนิดไม่ได้เหรอจ๊ะ
ไม่ได้เว้ยก็ความชื้นของข้าวเปลือกเองเนี่ยมันเกินตั้ง 15% ฉันให้นี่ก็ดีแค่ไหนละ ยังไงจะเอาไม่เอา
เอาจ้ะเอาจ้ะถ้าไม่ขายให้เสี่ยเนี่ยฉันก็ไม่รู้จะขายให้ใครแล้ว
เออก็แค่เนี้ย อ่ะ
ขอบคุณจ้ะเสี่ย
อืม พวกชาวนานี่มันโง่ว่ะ เครื่องวัดอุณหภูมิกูก็ไม่มีอ้างวิชาการนิดหน่อยก็เชื่อละไม่โง่ชิบหาย
ใช่แล้วเฮีย ถ้าพวกเรานะกดราคาอีกนิดนึง ไปขายให้ท้องตลาดเนี่ย พวกเราได้กำไรเนี่ยนะเสีย
ใช่มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> พอแล้ว ตกลงยังไง จะขายไม่ขายนะฮะ
ขายจ้ะขาย
เอาข้าวมา ข้าวของเองเนี่ยนะความชื้นมันเกิน 15% ฉันให้เต็มที่เลยกิโลละ3 บาทโอเค
ฮะ กิโลละ3 บาทเองเหรอจ๊ะแต่ทำไมเมื่อกี้ฉันเจอพี่อ้อยอ่ะแกขายได้ตั้งกิโลละ5 บาทแต่ทำไมฉันแค่3 บาทเองอ่ะเสีย
เฮ้ยนี่ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าความชื้นมันเกินมาตั้ง 15% เลยนะเว้ย ฮะ ตกลงจะเอาไม่เอา
เสีย ฉันไหว้ละจ้ะ ที่ฉันต้องมาขายข้าวเนี่ยเพราะว่าแม่ของฉันเข้าโรงพยาบาลฉันต้องรีบใช้เงินจริงนะจ๊ะ เสียขึ้นให้ฉันอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะก็ได้ งั้น ถือว่าฉันช่วยแล้วกันฉันให้เต็มที่เลย กิโลละ4 บาท แบบนี้โอเคไหม
เดี๋ยวก่อนนะคะ ราคาข้าวที่ขายหน้าโรงสีที่มีความชื้นเกิน 15% เนี่ย ปกติเขาขายราคากิโลกรัมละ13 บาทไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเธอเป็นใครเนี่ยฮะยุ่งอะไรด้วย ฉันไม่เคยคุ้นหน้าเธอมาก่อนเลยนะ อีกอย่างฉันขายให้ชาวบ้านที่นี่เนี่ยมาเป็นปีๆแล้วชาวบ้านเขาไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลยไม่เชื่อถามผู้ใหญ่บ้านดูก็ได้
ก็เขาไม่รู้ไงคะว่าเสี่ยคนนี้โกงอ่ะ
เฮ้ย อย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะเว้ย เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาอย่ามาทำเป็นอวดรู้ไปหน่อยเลย
เสี่ยคะ แล้วเครื่องวัดความชื้นข้าวอยู่ตรงไหนคะ เสี่ยจะเก่งเกินไปหรือเปล่าอ่ะแค่เอามือจับจับข้าวก็รู้แล้วเหรอว่ามีความชื้นเท่าไหร่อ่ะ มั่วปะเนี่ย
ก็ ฉันมันอัจฉริยะฉันมีความสามารถพิเศษ ไอ้เครื่องวัดเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอก อีกอย่างนะ ฉันเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการโรงสีของแอคชั่น แค่มองตาเปล่าเนี่ยฉันก็รู้แล้วว่าข้าวอ่ะมันมีความชื้นมากแค่ไหน
งั้นก็ดีเลยค่ะ งั้นฉันเนี่ยจะโทรหาโรงสีแอคชั่นให้เอาเครื่องมือวัดความชื้นมาวัดข้าวดูนะคะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยเป็นอัจฉริยะหรือเป็นโจรที่โกงพวกชาวบ้านกันแน่
เนี่ยครับ ถ้าชาวบ้านรู้เนี่ย พวกเราขาดทุนแน่
ดูแล้วอีนี่ก็น่าจะเป็นชาวบ้านธรรมดา ไม่น่าจะมีความรู้อะไรมาก แกล้งขู่ไปเดี๋ยวก็สิ้นเรื่องแล้ว นี่ฉันอุตส่าห์ถอมาไกลถึงชนบทเพื่อมาช่วยเหลือชาวบ้านแต่พวกแกกลับกล่าวหาว่าฉันเป็นโจรเนี่ยนะ โอเค ได้งั้นไอ้ข้าวเปลือกเนี่ยฉันไม่รับซื้อก็ได้ไปขายที่อื่นเลยไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่สาว ถ้าเกิดว่าเสี่ยเขาไม่รับซื้ออะก็ไม่มีใครรับซื้อข้าวของพวกเราแล้วนะจ๊ะ พวกเราต้องการใช้เงินจริงๆอะ
ใช่ครับ คือตอนเนี้ยเราอยู่ในชนบท เราไม่ค่อยมีทางเลือกอะครับ
ไม่ใช่ไม่มีทางเลือกหรอกค่ะ แค่ชาวบ้านไม่มีความรู้เองอะก็เลยโดนโกงแบบเนี้ย งั้นเอางี้นะคะ ข้าวของชาวบ้านเนี่ยฉันจะรับซื้อให้หมดเลย
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิคะ ไปบอกชาวบ้านได้เลยนะฉันจะให้ราคาตามจริงด้วย
ขอบคุณพี่สาวมากเลยนะจ๊ะ
นี่คุณครับ คุณแน่ใจเหรอครับที่จะทำแบบเนี้ย มันไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆเลยนะครับ
แน่ใจสิคะ ฮัลโหลพ่อคะ พ่อช่วยส่งคนมารับซื้อข้าวที่ตำบลป่าบงหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ไล่ผู้จัดการที่ชื่อบอยออกด้วยนะคะ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวหนูจะแจ้งให้ฟังทีหลังค่ะ
เฮ้ย นี่มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะกล้ามาขวางการทำมาค้าขายของกูอ่ะมึงมาเสือกอะไรด้วย
ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่พ่อฉันสอนไว้ว่าให้ช่วยเหลือคนอื่น แต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ย ก็จงอย่าทำร้ายผู้อื่น สิ่งที่คุณทำเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าการค้าขายหรอกค่ะ เขาเรียกว่าโจร
ปากแซบนักนะมึงอ่ะเฮ้ย โอ้ย
ฮัลโหลครับ บอสเหรอครับ ฮะ ผมกับบอยโดนไล่ออก เถ้าแก่มีลูกสาวชื่อว่าคุณเมย คุณเมย คุณเมย์ครับผมขอโทษนะครับอย่าไล่ผมออกเลย
คุณเมย์ครับเมื่อกี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษจริงๆที่เสียมารยาทครับคุณเมย์อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะครับพวกเราสัญญาครับว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกอะครับ
มือไม้อ่อนขึ้นมาเลยนะคะ คุณใช้ความไม่รู้ของชาวบ้านเนี่ยโกงพวกเขา ทำแบบนี้มันเรียกว่าทำนาบนหลังคนนะคะ ฉันยอมรับไม่ได้ คุณเตรียมเก็บข้าวของออกจากหมู่บ้านนี้ไปเลยแล้วก็ เก็บข้าวของออกจากบริษัทของฉันด้วย และที่สำคัญนะคะ เตรียมรับหมายศาลได้เลยนะคะเพราะฉันจะฟ้องคุณแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาคืนชาวบ้าน
คุณเมย์ครับคุณเมย์ช่วยให้อภัยพวกเราเถอะนะครับ ขอร้องแล้วครับ
รีบออกไปดีกว่าค่ะหรือจะให้ฉันเรียกตำรวจตอนนี้คะ
ไปสิเว้ย
คุณเมย์ครับ ผมต้องขอบคุณคุณเมย์มากๆเลยนะครับ ที่คุณเมย์ช่วยเหลือชาวบ้านแบบนี้
ฉันต่างหากค่ะที่ต้องขอโทษพวกคุณอ่ะ เพราะลูกน้องของพ่อฉันแท้ๆอ่ะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแบบนี้
คุณเมย์นี่ เป็นนายทุนที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับ ว่าแต่ คุณเมย์จะมาซื้อที่ผมทำไมล่ะครับ
คือฉันได้ยินมาว่าหมู่บ้านนี้อะค่ะปลูกข้าวโดยที่ไม่ใช้สารเคมีอะค่ะ ฉันก็เลยคิดว่าที่นี่น่าจะเหมาะสมกับการลงทุนนะ อีกอย่างนะคะถ้าชาวบ้านให้ความร่วมมือเนี่ยปลูกข้าวโดยที่ไม่ใช้สารเคมีน่าจะขายได้ราคาดีนะคะ แล้วก็จะต้องไม่ถูกนายทุนที่ขี้โกงกดราคาด้วยอะค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่านายทุน จะมีคนที่นิสัยดีแบบคุณอยู่
นี่ชมฉันเหรอคะเนี่ย แล้วแบบนี้ จะขายที่ให้ฉันได้หรือยังคะ
<laughs> ไม่ขายครับ
ทำไมล่ะคะนี่คุณไม่เห็นความดีของฉันเหรอ โหทำคุณบูชาโทษแท้ๆอะ
ผมจะขายให้คุณทำไมล่ะครับ ในเมื่อผมจะยกที่ดิน ให้คุณฟรีๆเลย
จริงเหรอคะ
แต่ผมมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง
เงื่อนไขอะไรคะ
เงื่อนไขก็คือ คุณเมย์ พอจะเปิดใจให้ผู้ใหญ่บ้านจนๆคนนี้ได้ไหมครับ
เรื่องนั้นเนี่ยฉันขอเก็บไปคิดดูก่อนนะคะ ไม่นานหรอกค่ะ ก็ได้ค่ะ
จะได้สิ่งที่ทำได้คือภาวนาแค่อยากให้น้องนั้นลองสบตาจะได้ ไหมไอ้ก็พอหูจะยาได้ดีสิ่งเดียวที่มีก็คือหัวใจแค่อยากให้น้องนั้นลองเปิดใจให้อายจิมอีนางเอ๋ยน้องนาง
Action Project.